อ่าเอามา
มันเรื่องสั้นๆเรื่องสั้น
สั้นกว่าผมหรือเปล่า
ๆเบาๆเบาๆแต่ว่าเขาเรียกกันเป็นเรื่องที่
อ่า
หาคำตอบไม่ กูหาคำตอบเองไม่ได้
อ่า
อืม
ว่ามันคือผีหรือเปล่า
อ่า
อืม
คือ เอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่อง มอไซค์
อืม
อีกแล้ว คือเนี้ย
อ่า
เป็นกูอะเจอกับตัวเองเลยเว้ย
อืม
คือกูไปออกทริป
อ่า
มอไซค์คันนี้แล้วนะ
อืม
ไม่ใช่คันแดงนะน็อตคันนี้ด้วย
คันนี้ด้วย คันนี้ด้วยแสดงว่าไม่นาน
ไม่
ไม่นานมานี้
จะบอกว่าไม่นานก็ไม่ได้ก็ ที่เก่ายังอยู่ที่เก่าอยู่ ยังอยู่ที่เดียวกับ
อ๋
อ่า
ตำลึงอยู่
อ ยังอยู่ที่เดิม แสดงว่าทริปนั้นไม่มีกู
อ่าก็คือ ไม่มีไม่มีก็คือไปออกทริปแล้ว
อืม
ก็คือมันมันเราไม่ได้แบบว่า เป็นบิ๊กไบค์ทั้งหมดไง
อืม
มันก็จะมีบิ๊กไบค์มีรถธรรมดาใช่ไหม
อืม
ซึ่งเขาก็จะขับเป็นขบวนปุ๊บปุ๊บ บิ๊กไบค์ก็จะคอยแบบ อยู่ท้ายสุดแล้ววิ่งดูข้างหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีบิ๊กไบค์ข้างหน้าคอยนำ เราอ่ะจะอยู่กลาง
อืม
อืม
ๆเพราะรถเราเป็นออโต้
อ่า
แบกของซะส่วนใหญ่ แล้ว เราก็ล่นมาท้าย เพราะว่าช่วงนั้นมันช่วงหน้าหนาว
อืม
คือ แม่งจะไปจังหวัดเดียวกับ อี พี ที่แล้วเลย
อืม
จะไปจังหวัดเดียวกันเลย แต่คราวนี้คือขาไปเว้ยเออแล้วก็ขับไปเรื่อยๆเว้ย ปุ๊บคือแม่งหนาวมากอยู่ดีมันก็เป็นเหมือนเหมือนผ่านอุโมงค์ไม้แล้วแม่งหนาวเหี้ยๆแบบ หนาวมากอ่ะกูก็เลยแบบ
อืม
ล่นรถลงเพื่อเบาลงอ่ะ ก็เริ่มไปอยู่ท้ายแล้วบิ๊กไบค์อ่ะเขาก็ขับแบบพอช่วงนั้นมันมืดมากถนนอ่ะ
อืม
พี่พี่ที่ขับบิ๊กไบค์เขาก็คอยเช็คระหว่างทางให้ พอจังหวะเขาแซงกูไปอ่ะ
อืม
กูกูก็หันไปเห็นไว้ว่ามันมีรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแต่ต้องเล่าก่อนว่า
อืม
ด้วยความที่ช่วงนั้นมันเป็นหน้าหนาวมันต้องมีออกทริปกันอยู่แล้วล่ะ
อืม
ซึ่ง ขบวนเดียวที่กูเจอเลยคือขบวน เป็น สามร้อยซีซีที่เป็นออโต้
อืม
ซึ่งเขาจะขับรถเดียวกันหมดเลย
อ่า
อืม
อ่าแต่คันเนี้ย แม่งไม่ใช่คันนั้นเว้ย
อืม
แม่งเป็นรถสองจังหวะ
อืม
ก็คือแว้นเลยอะเอาง่าย
อ่า
อ่าอ่า
อ่า
ๆซึ่งแล้วแม่งเป็นรถสองจังหวะที่แว้น ซึ่งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แม่งแรงกว่ากูแน่
อ่า
อืม
ๆมันทำท่าเหมือนจะซัดตามพี่บิ๊กไบค์ที่เขาแบบคอยขับดูขบวนอะ
อ่า
อ่า
พอมาเทียบกูอะป๊าบ กูก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าถ้าเป็นเด็กแว้นในกูจะไม่ยุ่งแล้วเพราะว่า
อืม
กูรถกูแรงสู้ไม่ได้แน่
อ่า
อ่า
ๆกูก็ไม่รู้มันมากี่คน อะไรเงี้ย
อืม
เออ
กูก็นิ่งกูก็ขับของกูกูก็หนาวของกูอยู่แล้ว พอตีคู่ปุ๊บแล้วมันก็
อืม
เหมือนรถมันอะไม่มีไฟเว้ย
อืม
อืม
ตีคู่ปุ๊บแล้วมันก็ วืบ ดับลงอะ
อืม
แล้วหายไปเลย
คือขับมาไม่เปิดไฟหน้าด้วยเหรอ
มันคือรถพวกเนี้ยมันเป็นรถแต่งที่มันไม่มีไฟหน้าอยู่แล้วอะเข้าใจเปล่า?
อ่า รถรถสอง
รถทรงเชงเลย
อ๋อ
จังหวะ
รถทรงเชง
เออ
รถสองจังหวะส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีไฟหน้า
เออ
เออ มันจะไม่แต่งไฟหน้าอยู่แล้วอะส่วนใหญ่อะ ไอ้นัทน่าจะนึกออกภาพแบบรถสองจังหวะที่มันแข่งกันเลยอะ
อืม
อะ
อืม
น่าจะนึกออก
ปุ๊บ หมายถึงว่าคน คนอื่นน่าจะนึกออกแบบว่าภาพอย่างงี้ไง
อืม
อืม
คือมันมาตีคู่
ตีคู่
กูก็เหลือบ เหลือบมอง กูก็หันไป แล้วมันก็วืบ เหมือนดับรถอะ แล้วก็
อ่า
หายไป แต่มันมาคันเดียวนะ
ลูกสูบติดเหรอ
หายคือหายไปในความมืดเลยนะ
ใช่ ก็คือทุกอย่างมันมืด มันไม่มีไฟข้างทางตอนนั้นน่ะ
อ่า
ไม่แล้ว
เออ
แล้วเสียงสองจังหวะมันเอกลักษณ์มากเลยนะ
ปุ๊บแล้วก็ ใช่ ใช่ แล้วมันก็ดับ คือเหมือนอารมณ์แบบบิดกุญแจอะ แล้ว
อืม
ถอด แบบกูก็เลยไป ฟืบ กูก็ไม่ได้อะไร กูก็คงคิดว่าเดี๋ยวแม่งคงซัดมาแน่
อืม
ๆ ล่ะ ตามสเต็ปอะ
อ่า
สักพักหนึ่งแม่งก็ไม่มีว่ะ
เอ้า
แล้วไม่มีขบวนอื่นด้วยนะ ไม่มีขบวนอื่นตามมาแบบ
คือเขาไม่ได้ไม่ได้ชนไม่ได้เลี้ยว
ไม่มีชน ถ้าชนกูได้ยินแน่ๆ
อ่า
เพราะว่ามันอยู่ใกล้กูอย่างงี้เลย
อืม
เออ กูก็เริ่มเอะใจแล้ว ตอนนั้นกูก็ไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่าทุกคนแม่งขับกัน แล้วมันหนาวมาก ๆ ไง
อืม
อ่า
ก็เลยวอว่า
เฮ้ย
เฮ้ย แวะปั๊ม พักรถก่อน หนาวด้วย
อ่า
ก็พอแวะปั๊มปุ๊บ กูก็เลยคุยกับเพื่อนว่า เฮ้ย เมื่อกี้มึงเห็นเด็กแว้นมาเปล่าวะ ว่าสองจังหวะ
อืม
อืม
ตีคู่กูแล้วก็หายไปเลย ทุกคนน่ะไม่มีใครเห็นเว้ย แล้วไม่มีใครได้ยินเสียงด้วย กูก็เลยจอด ด้วยความที่จอดปั๊มอะ ยังไงพวกมัน ถ้ามันมาเป็นกลุ่มหรือว่ามันจอดรอเพื่อนอะ คือเพื่อนกูก็บอกว่ามันอาจจะจอดรอเพื่อนหรือเปล่า
อืม
พวกเอ่อ กูก็คิดว่ามันคงจอดรอเพื่อน แต่คราวเนี้ยด้วยความที่พวกกูก็จอดพักนานอยู่ ก็เกือบชั่วโมง ก็ยังไม่มี
อืม
ค แบบว่าแก๊งไหนหรือกลุ่มไหนที่เป็นสองจังหวะที่ขับผ่านไปเลยเว้ย
อืม
แล้วช่วงนั้นมันคือช่วงแบบว่า ตี หนึ่ง แล้วอะ คือขับกันดึกแล้วอะ คือมันไม่มีทางที่มันจะไปแวะ
อืม
เพราะเนี่ยคือปั๊มเดียวที่มันจะต้องแวะได้อะ
อ่า
อ่า
เข้าใจอารมณ์เปล่า คือมัน ถ้ามัน หรือมัน ถ้าจะไม่แวะอะ มันจะต้องผ่านปั๊ม และเสียงสองจังหวะยังไงก็ต้องได้ยินอยู่แล้ว
เออ
อืมคือมันต้องได้ได้ยินแต่ไกลอยู่แล้วอ่ะ
เออ ใช่ กูก็ไม่รู้ว่าแถวนั้นอาจจะมีบ้านหรือเปล่า แต่มันไม่มีไฟเลยไง คือถ้ามันมี อย่างน้อยมีไฟข้างทางที่รู้ว่าเป็นบ้านอะ
อืม
กูก็อาจจะคิดว่ามันคงแวะเข้าบ้านจบ
อ่าแวะเข้าซอยแวะอะไรก็ว่าไป
แต่มันไม่มีไฟ ไม่มีไฟบ้านไม่มีไฟซอย
อืม
ไม่มีไฟถนน คือมึงต้องตรงมายาว ๆ มึงถึงจะเจอไฟส้ม ๆ แล้วก็เจอปั๊มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
มันน่าจะเป็นทางหลวงปะทางที่คุณไปอะ
เออ ใช่
อ๋อถ้าทางหลวงนี่ถ้าเจอข้างทางไม่ค่อยมีอะไรหรอกมั้ง
อืม
ใช่ มันยากไง
เออมันยากนะที่จะเจออะไรข้างทาง
ต่อให้หลบก็ ต่อให้หลบก็น่าจะเห็นถูกป่ะ
เออ
เออ แล้วซึ่งไม่มีใคร ไม่มีกลุ่มทริปกลุ่มไหนที่จะจอดพักรถข้างทาง
อ่าส่วนใหญ่ก็ต้องเข้าปั๊มอ่ะ
แล้วมึง แล้วได้ถาม เออแล้วได้ถามเพื่อนไหมว่าเห็นเหมือนเหมือนที่มึงเห็นไหม
ถามแล้ว ถามแล้ว ก็บอกว่า เพื่อนบอกไม่เห็น มมันก็บอกว่า
อ๋อ
มันแวะจอดรอเพื่อนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ก็ที่บอกไง ก็ถึงว่าก็รอดูอยู่ในปั๊มว่า สุดท้ายก็ไม่เจออะไร ไม่ได้มีอะไรตามมา
อืม
อืม
เออ
ไม่
แล้ว
เป็นจังหวะ
น่ากลัวไอ้ตอนที่แบบ
ยาวไปก็ไม่เจออะไรเลยใช่ไหม
ใช่ ก็ไม่เจออะไรเลยหลังจากนั้น
อืม
เพราะหลังจากนั้นกูก็ไม่อยู่ท้ายเลย
<laughs>
จริง
เหงาเลยไอ้สัส
ตื่นเลยตื่นเลยอะจังหวะนั้นอะ
กูก็ไม่หยุดกูก็ตื่นเลยจังหวะนั้น กูไม่สนหนาวแล้ว
<laughs>
กูร้อนเลยจังหวะนั้นน่ะ กูก็ กูก็เลยไปเลย
เออให้ตายเถอะ
เออ เรื่องนี้ก็จบไปไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรตามมาหลังจากนั้น
อืม
ไม่ได้แบบรู้สึกอะไรต่อ ขากลับก็ไม่เจอ